ไปนครศรีธรรมราชกัน สวัสดีค่ะทุกคนปามี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะไปนครศรีธรรมราชกัน จริงๆแล้วนะคะนครศรีธรรมราชเนี่ยไม่ใช่การไปครั้งแรกของปามี่นะคะ ถ้าทุกคนได้ดู short ในช่องเนี่ยก็จะเห็นว่าเราไปนครศรีธรรมราชมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะจริงๆครั้งนั้นเนี่ยปามี่ก็ถ่ายเป็น vlog เหมือนกันนะคะ แต่ว่า เหมือนตัดออกมาแล้วแล้วมันไม่ค่อยสนุกขนาดนั้นก็เลยคิดว่าอัพเป็น short ดีกว่า ส่วนวันนี้นะคะ ก็แก้ตัวอีกครั้งสัญญาว่าจะอัดออกมาให้มันสนุกกว่าเดิม คือจริงๆแล้วรอบนี้นะคะ เราก็ไปทั้งหมด 2 วัน 1 คืนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาน่าจะใกล้ๆ6โมงเช้าแล้วเนาะนั่งรอไปนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วป๊อปปี้นะคะ เลือก flight บินก็ค่อนข้างเช้า เพราะว่าเราไปแป๊บเดียวเนาะพรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะก็กลับแล้ว บอกจริงๆก็คือเรามีธุระที่ต้องไปทำที่นู่นนะคะ ก็เลยแบบเหมือนกับว่ารีบไปรีบกลับอะไรอย่างเงี้ย หวังว่ามันจะมีอะไรให้ทำเนาะเพราะจริงๆอะรอบนี้ก็คือ plan ดีกว่ารอบที่แล้วมากนะคะ ทุกคนคะก็ขออัปเดตชีวิตช่วงนี้หน่อยละกันเนาะคือหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตคลิปใดๆมาเป็นเวลาเดือนหนึ่งแล้ว ถามว่าแบบช่วงนี้ทำอะไรบ้างคือไม่มีอะไรทำเลยนะคะ นอกจากดูซีรีส์ดูอนิเมะวนๆๆๆไปอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษก็เลยไม่ค่อยได้อัดเนาะแต่ว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมานะคะปามี่ก็ยื่นรอบ4ของคณะแพทย์แม่ฟ้าหลวงแล้วก็นเรศวรเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้นะคะ คือ คะแนนเราอาจจะยังไม่สูงพอด้วยแหละบอกเลยว่าผิดหวังมาก <laughs> คือไม่อยากแกล้งว่าแบบ เราก็เตรียมใจไว้แล้วคือเตรียมใจไว้แล้วก็จริงค่ะแต่ว่ามันก็แบบ แอบผิดหวังมากๆเหมือนกันน่ะคือเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็พยายามแล้วนะทำไมถึงแบบมันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เสียใจแต่ก็สุดท้ายก็เหมือนใช้เวลาแล้วก็เริ่มทำใจนะคะว่าแบบกลับไปเรียนที่เดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ถือว่าสุขภาพจิตใจดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ดูแล้วกันว่ามีอะไรไหม ตอนนี้ก็น่าจะนั่งรอ เวลาต่อไปเรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวถ้าถึงแล้วยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะ ฝากติดตามด้วย ถึงแล้วค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เครื่อง land แล้วนะ เดี๋ยวเรากำลังจะเอารถเช่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกินติ่มซำกัน ทุกคนคะตอนนี้อยู่ในรถที่เช่าเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะเดินทางเลยแล้วกัน <laughs> ตื่นเต้นมากๆไม่เคยขับที่นครศรีธรรมราชมาก่อน ไม่รู้ว่าทางเป็นยังไงนะคะ แต่ว่ารถไม่เยอะเท่ากรุงเทพอะน่าจะขับสบายอยู่ ทุกคนคะกำลังจะไปร้านติ่มซำแล้วเมื่อกี้ขับรถอยู่นะคะ ไม่ค่อยได้อัดเพราะว่า คือเป็นรถที่ไม่ค่อยถนัดมือ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งใจขับนิดนึง เหมือนจะเจอร้านติ่มซำแล้วนะ นั่นเห็นไหม จริงๆ คือไม่ได้มีแนะนำเป็นพิเศษนะคะ เพราะปามี่ก็ search เน็ตเอาเหมือนกันว่าแบบที่ใกล้ๆ ร้านติ่มซำแล้วค่ะ เมื่อกี้ก็ไปออเดอร์สิ่งที่อยากกินมาแล้วนะคะ โอเค แล้วก็ชาไทยรอบนี้นะคะปามีสั่งหวานน้อยนะ ได้ ไม่ได้หวานขนาดนั้น ถือว่าโอเคเลย อุ้ยทุกคน คือจะบอกว่าต้องมากินชาที่ภาคใต้นะคะ เพราะว่ารสชาติแตกต่างจากที่กรุงเทพ ตอนนี้ก็เดี๋ยวนั่งรอติ่มซำไปก่อนนะคะ เมื่อกี้คือไปตอนหยิบหน้าร้านนะคะ เขาให้หยิบเองแล้วคือมันน่ากินแทบทุกอย่างเลยนะคะ แต่เราก็คือเลือกแบบนิดหน่อยพอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอิ่มเกินนะคะ แล้วขับรถอีกเดี๋ยวง่วงนอนอีกก็อีกเรื่องนึงอีกเนาะ รอดูอาหารมา ยุงกัด ฉีด ยากันยุงก่อน เขาที่โต๊ะนะคะ เขาก็จะมีอันนี้ให้ อันนี้คือน้ำชานะคะ ชาร้อน แล้วก็มีผักนะคะ ที่ไว้กินด้วย กับติ่มซำ อันนี้ก็มี กระเทียมเจียวนะคะ แล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มวางไว้ให้ แล้วก็แบบใสๆ ไม่แน่ใจว่าอันไหนรสชาติเป็นไง ได้อาหารแล้วค่ะ น่ากินมากทุกคน อยากลองอันนี้ เพราะว่าดูซีรีส์จีนแล้วเขาชอบกินกัน <laughs> ก็เลยอยากมาลองว่า ทุกคนคะ <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลย อันนี้คือเต้าหู้ปลา อร่อย อร่อย หอม หมูสาหร่าย หวานหวาน โอ้ เนี่ย น่ารักมาก ลอง ใส่น้ำจิ้มนะคะ เท เท อร่อยค่ะ มีความทรงจำการกินติ่มซำล่าสุดของปามีคือ น่าจะป.6 เพราะว่ามันมีอยู่หลังบ้านกินทุกเช้าเลย ทุกคนจริงๆเราสั่งไปเยอะกว่านี้นะ แต่เมื่อกี้แบบอัดช็อตไปแล้ว แล้วกินไปเยอะแล้ว ก็เลยเหลือเท่าที่เหลือนะคะ อร่อยมากค่ะ โอเค เดี๋ยวจะไปหัวไทรนะคะ เป็นอำเภอหนึ่งในนครศรีธรรมราช อันนี้คือไปเพื่อทำธุระนะคะ ก็อาจจะไม่ได้อัดมาก คงได้อัดแบบบริเวณเส้นทางหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าต้องตั้งใจขับรถเหมือนกัน Let's go go to หัวไทรค่ะ มาลุ้นกันว่าจะหลงไหม จะหลงหรือเปล่า จะหลงไหม ไม่อยากหลงเลย ถึงหัวไทรแล้วค่ะทุกคน ไม่มีอะไรนอกจากสวน <laughs> อย่างเดียว ก็ไม่ได้มีอะไร ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่การเกษตร ร้อนมาก นะคะเข้าเมืองแล้ว สรุปแล้วอยู่หัวไทรจนถึง4โมง ตอนนี้เป็นเวลา5โมง4นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปทำธุระต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวจะได้ไปเที่ยวแล้ว รอดูนะคะ จะมืดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยทุกคนคะอยู่โรงแรมแล้วนะคะ เราพักที่โรงแรมไทยโฮเทลนะคะ เป็นโรงแรมที่ไม่ได้ใหม่มาก แต่ว่าตัวห้องข้างในเนี่ยค่อนข้างดูดีเลยนะ รอบๆก็เป็นห้างสรรพสินค้านะคะ เดี๋ยวก็จะไปเดินสักแป๊บนึง แต่คือแบบตอนนี้คือเหนื่อยมาก รู้สึกว่าเตียงดูดไม่อยากลุกไปไหนเลย คือการที่แบบร่างกายได้กระทบกับแอร์เย็นๆและเตียงนุ่มๆมันเป็นอะไรที่ไม่สามารถเอาตัวเองออกไปไหนได้อีกแล้ว เอ้ยห้องกว้างมากเลยนะคะ คือกว้างจริง เดี๋ยวจะ room tour ให้ดู ก็เปิดประตูห้องมานะ ก็จะเจอกับตู้เสื้อผ้านะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็นี่อ่างโซนเปียกโซนแห้งก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกแยกไหม ก็จะมีม่านกั้นอย่างนี้ แล้วก็เป็น shower นะคะ ก็จะมีทั้งสองแบบ ก็คือมีแบบที่มาจากบนหัว แล้วก็มีเป็นสายๆเนาะ ก็มีสบู่มีแชมพูปกติทั่วไปนะคะ ทุกคนมีอย่างหนึ่งที่อยากจะแบบนำเสนอ กุญแจ มันน่ารักมาก มันเหมือน ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกไหมแต่มันเหมือนหมากรุกเลยอะดูดิ มันดูตุกๆอะทุกคน <laughs> ดูแบบอ้วนปุกลุกมาก เนี่ยค่ะเขาก็จะมีโซนแบบ coffee ให้ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ นี่นะคะเป็นวิวหน้าต่างก็ <laughs> หลังคานะคะ จริงๆเราอยากไปห้างนั้นทุกคนสาไทย เพราะว่ามันมีขนมที่อร่อยมากๆ แต่ว่า เราเคยกินเมื่อ7 ปีที่แล้วนะคะ ก็เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันยังมีอยู่ไหม ก็เดี๋ยวจะลองไปดูดีกว่า เตียงนอนนะคะ อันนี้เป็นแบบ น่าจะ queen size ปะหรือว่าไซส์ปกติไม่รู้ คือนอนได้2คนอะ มี Wi-Fi ให้นะคะ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เดี๋ยวขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวน่าจะออกไปเดินนะคะ จริงๆวันนี้เหนื่อยมากๆแล้ว เพราะว่าแบบactivity ค่อนข้างแน่น คืออาจจะแบบอัดมาคงแบบดูไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้ว activity เราแน่นมากนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้านะที่เราแบบเริ่มวันนะคะ ด้วยการไปธุระใช่ปะที่หัวไทร แล้วก็กลับมาประมาณ4โมงแล้วอะแล้วก็มีธุระต่อที่บ้านที่เราเคยอยู่ตอนเด็กๆนะคะ ปรากฏว่าพอมาถึงที่ในตัวเมืองนะคะ ก็คือหิวมากแล้วหาของทานยากมาก คือที่มันหาทานยากไม่ใช่อะไร คือแบบมันอยู่ในช่วงก้ำกึ่งอะทุกคน ร้านกำลังจัดของ ของก็เลยยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้เท่าที่ได้นะคะ เหมือนจะได้แบบขนมครกกับเก๊กฮวยมากินนะ ก็ถือว่าเหนื่อยมากๆนะคะ ไม่เคยใช้แบบการเที่ยวที่เต็มวันขนาดนี้มันนานมากๆแล้ว อย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว เดี๋ยวคงพักเท้าสักแป๊บ แล้วก็ค่อยออกไปเนาะ โอเคทุกคน <laughs> ไว้รอดูนะคะ อุ้ยทุกคน เมื่อกี้คือไปดูหมามา ล้างแขนไม่สะอาดมันเป็นรอยข่วน <laughs> เป็นรอยเล็บหมาโอ้ยดู น่าเกลียดมาก เดี๋ยวต้องกลับไปล้างใหม่ เดินไปหาของกินกันนะคะ ว่าเดี๋ยวโดนรถชน <laughs> เจอแล้ว ว้าว ระวังรถชน <laughs> ร้านอาหารสตรีทฟู้ดตอนกลางคืนเยอะมาก ไม่ต้อง plan เร็วขนาดนั้น <laughs> คนเราเล็งร้านแถวนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปกิน แม่เขาปิดแล้วอ่ะ ปิดแล้ว กินมาก โอ้ยน่ากินมาก เราควรจะไปเอา ตะกร้า หรือเปล่า อุ้ยอันนี้ป๊ามี่ก็เคยกินมันอร่อยมาก อร่อย หลังจากที่ ปามี่นกไปจากขนม ที่ปามี่เฝ้ารอตั้งตารอสุดๆในการมากินนะคะ ก็มาเจอขนมในซูเปอร์ที่น่ากินมากๆ เป็นขนมที่กินเป็น ช่วงวัยเด็ก ทำไมมันมืดขนาดนี้ แต่ตอนนี้เนี่ย ไปหารถเข็นก่อน น่าจะไม่พอ ซื้อน้ำเปล่า ทุกคน มันน่ารักมาก เค้กเยอะมาก แต่ไม่ชอบกินครีมอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะโห คือแบบ birthday ได้ทุกวันอ่ะ แบบเนี้ย ขวดใหญ่ไปสักขวด ยี่ห้อไหนก็ได้เนาะ จริงๆอ่ะ ปาปีน่าก็ได้ ว่าอย่าไปทับ It's time to play ที่แม่บอกว่าเรากินแต่ของเบาๆ นั่นก็คือขนมหวานล้วน ไม่มีของคาว
แถวนู้นน่ะมีอะไรอีกอะเดินไปดูดิ
ไม่มีแล้วปาบี้ว่าไม่มี
จริงเหรอ หมดแล้วจ้ะ เออหมดแล้วตอนนี้
ไปหา ไปกลับห้องไหม หรือว่ายัง
แค่อะไรพวกนั้นอะ
เอาเหรอ ไปไหม
ไม่แค่ไปดูไงดูร้านค้า
มันมีป่ะเอแคร์ซื้อไปฝากหน่อยสิ
ไปถึงว่า
อ๋อ มันจะเสียว แค่หนึ่งกล่องแล้วกัน ก็ดิอันนี้คือของฝากนะคะ <laughs> นี่คือร้านที่ฟอร์มี่ตั้งใจจะมานะคะ ทุกคนคะ เราได้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาแล้ว จริงๆกินไปสักพักแล้วเพราะว่า ถ่ายช็อตนะคะ แล้วก็หิวมาก ร้อน โดดอีกแล้ว อร่อยมาก ใครมานครศรีธรรมราชแนะนำนะคะ อยู่ตรงหลังวิกดาว เหมือนเจอแล้วมันเขียนว่าหลังวิกดาว มันเป็นไทยโฮเทลอะแล้วเดินออกจากซอยมานิดนึงอะมันจะเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดอะแล้วก็เดินเดินไล่ดูก็ได้ มันจะมีร้านหนึ่งที่แบบ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่ มาลองดูนะคะ อร่อยมาก อิ่มแล้วนะคะสำหรับแผนวันนี้ก็ น่าจะจบลงแค่นี้ คือตอนแรกตั้งใจว่าจะไปกินโรตีแต่ดูทรงแล้ว น่าจะอิ่มนะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าหลังจากกลับ มาจากไปหาย่ายังจะหิวไหม ถ้าหิวเดี๋ยวจะออกไป แต่ถ้าไม่หิวก็จบวันแค่เท่านี้ ทุกคนคะ เดี๋ยวปามี่จะล้างหน้านะคะ ยังไม่จบแค่วันนี้ คือวันนี้คือแบบยังมีแพลนที่ จะต้องไปทำอีกก็คือไปหาย่านะคะ ที่พรหมคีรี ซึ่งคงไม่ได้ถ่ายวิวอะไรให้ดู เพราะว่ามืดแล้ว แล้วก็น่าจะมองไม่เห็นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหากระดาษทิชชู่เช็ดหน้าก่อน เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก็คงไม่ได้แบบทาอะไรแล้วเนาะอาจจะแบบ แค่ลิปแล้วก็ออกไปเลย เดี๋ยวออกไปเลยละกัน คงไม่ได้อาดอะไรแล้วนะ ยังไม่ได้ล้างเลย ต้องไปล้างอันนี้ก่อน <laughs> รอยน้องหมา โอเค ไว้เจอกันค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าครึ่ง จริงๆตั้งปลุกไว้ตั้งแต่ตีห้าแต่ก็คือ ขี้เกียจตื่นนะคะ <laughs> ก็เลยสตาร์ทที่ตีห้าครึ่งคนไม่ต้องแปลกใจที่ใส่เสื้อตัวเดิม คือ เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำนะคะ เพราะว่าเหนื่อย อันนี้แปลกปะเหนื่อยมาก ปวดแขนมาก ปวดแขนจนแบบคือนอนแล้วทรมานมากๆเลย ไม่เคยปวดแขนขนาดนี้เพราะการขับรถมาก่อนเลย หรือว่าเป็นเพราะ vlog <laughs> อาจจะไม่ใช่เพราะการขับรถ แต่อาจจะเป็นเพราะ vlog ก็ วันนี้ตอนเช้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี อาจจะออกไปหาอะไรกิน แล้วก็สักประมาณ7 โมงเนี่ย 7:30น่าจะต้องออกไปแหละ ออกไปสนามบินนะคะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวกะจะออกไปหาน้ำชานะคะ กาแฟตอนเช้าอ่ะกิน ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาดู สรุปเมื่อวานก็คือไม่ได้นะคะ โปรเจกต์โรตีล่ม ก็กลับค่อนข้างดึกแล้วเหมือนกัน กว่าจะมาถึงก็ น่าจะเกือบเกือบ5 ทุ่มแล้ว ไส้มันแน่นมากเลยอ่ะ นี่คืออะไร เมนูเหรอ ช่างเถอะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังแกะผม เพื่อ ทำผม ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงจะ10 นาทีแล้ว จริงๆแล้วในแพลนเนี่ยตั้งใจว่าจะออกไปหาอะไรกินตอน6 โมงนะคะ แต่ว่ากว่าจะอาบน้ำมัวแต่นั่งเล่นนั่งกินอยู่ก็เลยแบบช้านิดนึง เพราะว่าถ้าไม่มีก็คงอาจจะไม่ได้หาอะไรมา จริงๆข้าวเหนียวไก่ทอดก็อยากกินอันเนี้ย เจออะไรก็กินอันนั้นก็ได้ เสร็จแล้วนะคะ คือเมื่อวานเนี่ยทำผมแบบดิบดีนะ แต่ว่านอนไม่ได้นะคะ คือเหมือนแบบมันเป็นแบบจุกอยู่ข้างหลังใช่ปะแล้วเราอ่ะก็แบบเห็นคนข้างๆสองคนนอนหลับอ่ะ แล้วมีเราคนเดียวที่แบบหลับไม่ได้เพราะว่าคออ่ะคือถ้าจะหลับอ่ะคอต้องพับลงมาข้างหน้าอย่างเดียวแบบข้างหลังมันติดจุกนะคะ รอบนี้ก็เลยแบบตั้งใจจะไปนอนเต็มที่เพราะว่าทุกคนดูตา คือเมื่อคืนอ่ะเราก็ว่านอนไม่ได้ดึกนะ แต่ว่าแบบด้วยความที่มันอาจจะสะสม เพราะว่าเมื่อวานก็แบบกว่าจะได้นอนก็ประมาณตี 1แล้วตื่นตี 3เพื่อมาแบบให้ทัน flight บินอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเก็บของแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างละ ตอนนี้ก็จะ6:30แล้ว <laughs> โอเค late แล้ว late อีก late อยู่นั่นโอ้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป check out แล้วนะคะ ก็คงเอาของไปไว้ในรถเลย โอ้ <laughs> กดชั้นผิด ค่ะ ก็เดี๋ยวจะขับรถไปหาอาหารเช้ากันนะคะ ตอนนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วว่าอยากกินข้าวเหนียวไก่ทอดกับชาเย็นนะคะ เมื่อกี้เดินออกไปข้างหน้าแล้ว ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยค่ะ ถนนโล่งมาก คือไม่มีจริงๆอะมีแต่คนเดินแต่ว่าไม่มีของกิน ก็เลยเดี๋ยวคงไปโซนที่มันมีนะคะ โอเค ก็ขอให้ mission complete นะคะ เพราะว่าเมื่อวาน fail ไปแล้ว วันนี้ก็ขอให้มัน complete แล้วกัน ได้ร้านแล้วค่ะ เป็นร้านข้าวเหนียวไก่ทอด แล้วก็มีน้ำชาขาย เยี่ยม อร่อยอ่ะ
เอาหน้าหวานไปทำมาเนาะเอาคือว่า
ว่าไม่บอกแล้ว อร่อยมาก <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปสนามบินแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย ด้วยความที่เช่ารถเนาะ ก็ต้องไปเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อน เดี๋ยวต้องไปหาปั๊มน้ำมันใกล้ๆสนามบินนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าไปปั๊มน้ำมันใกล้ๆสนามบิน แล้วก็ให้โทรหาเขาเพื่อที่จะส่งคืนรถอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง ช่วงเวลานั้นอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวคงไปเจอที่สนามบินเลย ถึงสนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือรถอะไรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเหลือ เขาเรียกอะไร ก็ออก boarding pass อะทุกคน เหลือแค่นั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้าไปข้างในตัวสนามบินแล้วนะคะ ได้ boarding pass มาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ชอบหรือว่าถูกใจยังไงก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ทุกคนก็สามารถมาเที่ยวนครศรีธรรมราชตามกันได้ อาหารอร่อยมากจริงๆ คือสุ่มไปร้านไหนยังไงก็อร่อยนะคะ ลองมาดู โอเค ไปละ บ๊ายบายค่ะ